วันนี้สาวน้ำฝนจะเดินทางกลับเมืองไทยกันค่ะ มาดูการผจญภัยค่ะกลับเมืองไทยคนเดียว 2-3 ปีมานี้สาวน้ำฝนต้องเดินทางกลับเมืองไทยคนเดียว ตื่นเต้นทุกทีค่ะ ไม่ชินหรอกค่ะ เดินทางกลับ กำลังรอแฟนค่ะ เข้าไปซื้อขนมปังให้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10:30ค่ะ มาดูกันค่ะว่าการเดินทางตลอดการเดินทางของสาวน้ำฝนจะเป็นอย่างไรค่ะ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางจากเมืองที่สาวน้ำฝนอยู่อากาศดีค่ะ วันนี้เริ่มเข้าเบอร์ลินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถึงเบอร์ลินแล้วค่ะ สนามบินเมืองเบอร์ลินจะอยู่นอกเมืองไปอีกนิดหน่อยค่ะ ขับรถจากเมืองที่สาวน้ำฝนอยู่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ถ้ารถไม่ติด ถ้ารถติดก็ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเขตสนามบินแล้วค่ะ ช่วงที่มีโรคติดต่อระบาดสาวน้ำฝนไม่ได้กลับเมืองไทยปีหนึ่งค่ะ ปีที่แล้วสาวน้ำฝนก็กลับค่ะ กลับคนเดียวค่ะ แฟนก็ไม่ได้กลับด้วย เนื่องจากเหตุผลหลายๆอย่างค่ะ กลับคนเดียวมา 2-3 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตสนามบินแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกไม่นาน อีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ สาวน้ำฝนต้องขอโทษนะคะ การพากย์เสียงของวิดีโอนี้มี background เป็นเสียงนกค่ะ ธรรมชาติจริงๆค่ะ เพราะสาวน้ำฝนทำอยู่บ้านค่ะ นกเยอะมากเลยค่ะ ข้างถนนก็เป็นรถไฟค่ะ รถไฟวิ่งเข้าสนามบินเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ เข้าไปจอดรถหน้าตึกกันเลยค่ะ ค่าจอดรถในสนามบินนี่แพงเอาการอยู่นะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ สาวน้ำฝนเช็คอินออนไลน์แล้วค่ะ แค่ไปโหลดกระเป๋า ก็เสร็จแล้วค่ะ ทริปนี้สาวน้ำฝนเดินทางกับ Swiss Airlines ค่ะ ต่อเครื่องครั้งหนึ่งค่ะ เบอร์ลินซูริก แล้วก็ซูริกสุวรรณภูมิค่ะ ผ่านการตรวจ Security เข้ามานี่ค่ะ ทางเดินเข้า gate ค่ะ พอมาถึง gate ก็จะมีที่ขายของ Duty Free ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินใหม่ของเบอร์ลินค่ะ กว้างขวางกว่าเดิมค่ะ นี่สาวน้ำฝนถ่ายให้ดูบรรยากาศภายใน gate ค่ะ ที่เห็นบันไดขึ้นไปนั้นคือ food court ค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you, real life.
นี่เป็นบรรยากาศภายในเครื่องบินจากเบอร์ลินไปซูริกเมืองหลวง ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
Cabin crew and release.
แล้วสาวน้ำฝนจะไปต่อเครื่องที่ซูริกค่ะ ไปสุวรรณภูมิค่ะ พอถึงซูริกผ่านการตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ไป gate ค่ะ ที่ซูริกสนามบินซูริกนี่ค่ะ ต้องนั่งรถไฟไป gate นะคะ นี่ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์ที่สนามบินซูริกก็คงจะรู้ค่ะ สาวน้ำฝนไม่มีประสบการณ์ที่ซูริก ก็เลยจะเออๆนิดนึงค่ะ มองซ้ายมองขวา แต่ก็ได้ยินเขาประกาศก็เลยเข้าใจค่ะ
Navette Alligangare, veuillez descendre. Goodbye, au revoir, auf Wiedersehen.
สาวน้ำฝนไม่เคยบินกับสวิสแอร์ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะ พอนั่งรถไฟไปถึง gate ก็ต้องเดินไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะถึง gate ค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ไปอีกแบบนึงค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายใน gate ค่ะ มีผู้คนนั่งรอเยอะแยะเลยค่ะ รอ boarding ค่ะ ตอนนี้สาวน้ำฝนกำลังเดินขึ้นเครื่องค่ะ เครื่องที่จะพาสาวน้ำฝนไปเมืองไทยค่ะ อาหารก็เป็นเนื้อไก่ซอสมันฝรั่งบดแล้วก็กินกับ ถั่วฝักยาวอร่อยดีค่ะรสชาติใช้ได้เลย นี่ค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะสุวรรณภูมิค่ะดีใจมากเลยถึงอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ขับรถกลับบ้านกันต่อเลยค่ะน้องชายและลูกๆหลานๆมารับค่ะ เช่ารถตู้มาค่ะ เดินทางยาวเลยค่ะสาวน้ำฝนวันนี้
แลนไปแลนไปจอ ขาเขาพอมาคือว่าขาออกขาออกขาด
สระบุรีเลี้ยวขวาค่ะบ้านเราตอนนี้ก็ถึง ปากช่องแล้วค่ะ ถึงปากช่องก็ครึ่งทางแล้วค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนอยู่บ้านเรานะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ สาวน้ำฝนเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ บุรีรัมย์แต่เป็นลาวบุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่มีหลายภาษาค่ะ ทั้งไทยโคราชเขมรส่วยภาษาท้องถิ่นค่ะ แต่สาวน้ำฝน ว่าวลาวค่ะถึงบ้านแล้วค่ะตอนเช้าอีกวันหนึ่งค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศ ตอนเช้าอีสานบ้านเราขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ